ชื่อเรื่อง มิติแห่งสังเวียน บทที่1เสียงเรียกจากมิติ ท้องฟ้าเป็นสีครามเข้มทอแสงจันทร์อ่อนโยนราวกับเฝ้าสังเกตโลกที่ไม่เคยหยุดพักจากการเปลี่ยนแปลงหลี่เฉิงนั่งเงียบๆในห้องเล็กๆของเขาแสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์สะท้อนบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลเสียงของโลกภายนอกดูล่องลอยห่างไกลราวกับว่าเวลาได้หยุดชะงักลงในช่วงเวลานี้ หลี่เฉิงไม่เคยคิดว่าเขาจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตตอนนี้เขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มธรรมดาผู้ที่ชีวิตทุกวันเหมือนถูกล้อมด้วยความไม่แน่นอนการเรียนที่เขาทำไปอย่างเรื่อยๆหน้าที่การงานที่ยังคงห่างไกลจากความสำเร็จและครอบครัวที่ต้องดิ้นรนใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแต่คืนนี้แตกต่างจากทุกครั้งบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ตรงหน้ามีข้อความปริศนาปรากฏขึ้น ยินดีต้อนรับสู่มิติแห่งสังเวียนที่นี่ทุกการต่อสู้คือชีวิตจริงและทุกชีวิตต้องต่อสู้เพื่ออยู่รอดข้อความนั้นไม่ใช่แค่ข้อความธรรมดาแต่มันมีความเย้ายวนใจที่ยากจะปฏิเสธเสียงหัวใจของหลี่เฉิงเต้นรัวเขาได้ยินเรื่องราวของเกมนี้มาบ้างจากอินเทอร์เน็ตเกมเสมือนจริงที่เหมือนการจำลองโลกโบราณแต่เขาไม่เคยเชื่อว่าเกมนี้จะมีอยู่จริง แล้วเสียงจากลำโพงก็เปล่งเสียงออกมาหลี่เฉิงเจ้าถูกเลือกแล้วเข้ามาสู่โลกของเราและพิสูจน์ตัวเองว่าเจ้าสมควรที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์เขาจ้องมองไปยังหน้าจอแสงสีดำและแดงเข้มเริ่มก่อตัวขึ้นเป็นวงกลมหมุนบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ก่อนที่จะกลืนกินทุกสิ่งรอบตัวเขาและแล้วความมืดมิดก็ปกคลุมทุกอย่าง เสียงกังวานของโลหะปะทะกันทำให้หลี่เฉิงสะดุ้งตื่นเขาลืมตาขึ้นพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในห้องที่คุ้นเคยอีกต่อไปพื้นดินแข็งกระด้างที่เขายืนอยู่เป็นพื้นหินที่เหมือนยุคโบราณรอบตัวเขาคือกลุ่มคนในชุดเกราะและชุดยุทธจีนหลากสีสันบ้างถือดาบบ้างถือหอกทุกสายตาหันมามองเขาด้วยความประหลาดใจและสงสัย ที่นี่ที่ไหนกันเขาพึมพำเบาๆพลางก้าวถอยหลังด้วยความงุนงง ยินดีต้อนรับสู่มิติแห่งสังเวียนเสียงของชายในชุดเกราะสีดำที่ดูสูงส่งดังขึ้นเขายืนอยู่ตรงหน้าของหลี่เฉิงชายคนนั้นมองดูเขาอย่างสงบและกล่าวต่อว่าเจ้าเป็นผู้ถูกเลือกคนใหม่เตรียมตัวให้พร้อมการต่อสู้ครั้งแรกของเจ้ากำลังจะเริ่มขึ้น ก่อนที่หลี่เฉิงจะทันได้ตั้งตัวชายผู้นั้นก็ชี้ไปยังเวทีขนาดใหญ่ตรงกลางที่มีรั้วสูงรายล้อมและเสียงผู้คนกู่ร้องอย่างคลุ้มคลั่งมิติแห่งสังเวียนนั้นไม่ใช่แค่เกมมันคือโลกจริงที่ทุกการต่อสู้หมายถึงชีวิตและความตาย เข้าไปสิหรือเจ้าจะยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เสียงชายในชุดเกราะกล่าวกระตุ้น ลี่เฉิงรู้สึกได้ถึงแรงดันจากทุกคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นนักรบที่มองเขาด้วยสายตาเยาะเย้ยหรือฝูงชนที่รอคอยการต่อสู้ของเขาด้วยความกระหายโลหิตไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเขาจำต้องก้าวขึ้นไปบนเวทีนั้นที่ซึ่งเขาจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่พร้อมจะพรากชีวิตของเขา ทันใดนั้นเสียงดังกังวานทั่วทั้งสังเวียน คู่ต่อสู้ของเจ้ามาถึงแล้ว จากประตูขนาดยักษ์ย้ายทางด้านหนึ่งชายคนหนึ่งก้าวออกมาเขาสวมเกราะหนาหนักมีดาบใหญ่ในมือสายตาเยือกเย็นที่เต็มไปด้วยความมั่นใจเขามองดูหลี่เฉิงด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ยราวกับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เอาล่ะ การต่อสู้เริ่มได้ เสียงระฆังดังขึ้นเป็นสัญญาณเริ่มต้นการต่อสู้หลี่เฉิงจับอาวุธที่ได้รับมาดาบเล็กๆที่ดูเหมือนจะไม่คู่ควรกับสถานการณ์เช่นนี้แต่ไม่มีเวลาให้คิดอีกต่อไปเขาจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในโลกใหม่ใบนี้ที่ซึ่งการตายหมายถึงการจากไปตลอดกาล เสียงระฆังดังขึ้นตามจังหวะหัวใจของหลี่เฉิงเขารู้สึกถึงความตื่นเต้นและความกลัวประดังเข้ามาในเวลาเดียวกันชายผู้มีดาบใหญ่ในมือขยับเข้ามาใกล้ดวงตาของเขาแสดงถึงความมั่นใจราวกับว่าต้องการจะบอกหลี่เฉิงว่าเขาไม่มีทางชนะ เจ้าคิดว่าด้วยดาบเล็กๆนั่นเจ้าจะสามารถต่อสู้กับข้าได้หรือชายผู้นั้นยิ้มเยาะขยับดาบในมือให้ดูคล่องแคล่วหลี่เฉิงกัดฟันแน่นรู้ดีว่าตัวเองไม่มีทางเลือกเขาต้องใช้ทุกสิ่งที่เขามีเพื่อที่จะเอาชนะการต่อสู้ครั้งนี้เขาจำได้ว่าบนโลกใบนี้ทุกคนมาที่นี่เพื่อพิสูจน์ความสามารถของตนเองทุกการต่อสู้คือการต่อสู้เพื่อเกียรติยศและทุกคนคาดหวังว่าเขาจะทำได้ เริ่มเสียงประกาศของผู้ตัดสินดังก้องไปทั่วสนามหลี่เฉิงรู้สึกถึงพลังของผู้คนที่คอยส่งเสียงเชียร์ทำให้เขามีกำลังใจเขาก้าวไปข้างหน้าเตรียมตัวให้พร้อมชายที่ถือดาบใหญ่ไม่รอช้าเขาพุ่งเข้าหาหลี่เฉิงด้วยความเร็วสูงดาบใหญ่ในมือของเขากวัดแกว่งอย่างรุนแรงหลี่เฉิงต้องรีบหลบไปด้านข้างขณะเดียวกันก็หาวิธีโจมตีเขารู้ว่าเขาต้องทำให้การเคลื่อนไหวของเขามีความแม่นยำและรวดเร็ว มาทำให้สนุกหน่อยชายผู้มีดาบใหญ่กล่าวพร้อมกับโห่ร้องและส่งดาบมาที่หลี่เฉิงอีกครั้งหลี่เฉิงรู้สึกถึงลมที่พัดผ่านใบหน้าขณะเขาหลบอย่างหวุดหวิดดาบของคู่ต่อสู้เฉียดหูของเขาไปอย่างหวุดหวิดเขาก้าวถอยหลังอีกก้าวหนึ่งและใช้ดาบเล็กๆของเขาตั้งรับการโจมตีต่อไป เจ้าจะต้องตกใจเมื่อเห็นความสามารถของข้าชายผู้มีดาบใหญ่พูดก่อนที่จะกระโดดขึ้นสูงเขาตั้งใจจะฟันลงมาที่หลี่เฉิงด้วยแรงเต็มที่ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วินาทีหลี่เฉิงมองเห็นทุกอย่างชัดเจนเขาไม่สามารถใช้พลังหรือทักษะใดๆได้ต้องอาศัยสัญชาตญาณของเขาเขาหยิบดาบขึ้นมาและตั้งรับในตำแหน่งที่ถูกต้องเพื่อเตรียมพร้อมตอบโต้ นี่คือการต่อสู้ที่แท้จริงเขารู้สึกถึงอะดรีนาลีนที่พุ่งพล่านในตัวเขาพยายามยืดขาและยกดาบขึ้นทันทีที่ชายผู้มีดาบใหญ่ตกลงมาดาบเล็กๆของเขาตั้งรับได้อย่างพอดีเขาไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสแบบนี้เสียงดังก้องของโลหะชนกันสะท้อนไปทั่วสนามทุกคนหยุดหายใจเมื่อเห็นว่าหลี่เฉิงสามารถตั้งรับการโจมตีได้แต่ชายผู้มีดาบใหญ่ไม่ยอมแพ้เขาโจมตีต่อไปด้วยความเร็วและความรุนแรงที่ไม่มีที่สิ้นสุด โปรดติดตามตอนต่อไป